มาทำอะไรห้องนี้
ก็มาลื้อของ
เมื่อกี้เอมี่กรี๊ดอะไรนะ
ไม่น่ามีมั้ง
วันนี้เอมี่อยากรื้อห้องเก็บของมาหาของเล่นซีวาเนียและของเล่นต่างๆแต่จะมีจริงๆเหรอ
โอ้นั่นอะไรอะ ซิวาเนียมะน่าซิวาเนีย เอาได้เฮ้ยมีซิวาเนียอยู่ในนี้จริง
ตอนแรกคิดว่าหมดแล้วแต่ยังมีเหลืออยู่อีก
ได้มาหนึ่งอันแล้ว มีนี่ซิวาเนีย จริงๆก็ เอ้า
อ้าวหล่นเคลลี่ไม่ดูเลย
นี่ไม่ช่วยดูเลย มีของเล่นอะไรเยอะแยะ มีอีกรู้ได้ไงว่ามันมีอ่ะ
สรุปได้บ้านซีวาเนียมาสองหลัง
แล้วเธอเก็บทรายแมวไว้กับของเล่นเนี่ยนะ มีซิวาเนียอีกป่ะ
ต้องลื้อเยอะมาก
นี่อะไรอะตุ๊กตาผี
ไม่ใช่
อ๋อบล็อกนี้ไม่ใช่บล็อกนี้รู้ป่ะคืออะไร ให้ถ่าย บล็อกที่ป๊าป๊าให้ของขวัญมามาชิ้นแรกตอนจีบมาม่า
เอมี่เจอกล่องที่หายไปนาน
ตอนเธอยังไม่เกิด
How do I know?
เก็บไว้ดิ
ข้างในมีรูปเด็กดื้อ
เหมือนมันเนี่ย ไม่ตอนนั้นต้องร้องไห้ด้วย ใครให้ร้องไห้ฮะ หยิบมาเลยบัสไลเยีย
บัสไลเอีย
หายากกันตอนเนี้ย เธอดูเธอเก็บอะไรของเธอ
เจอเลโก้ Overwatch ด้วย
I didn't even complete the Bastion one.
ตอนเด็กไม่ยอมต่อ
พอเริ่มเหนื่อยจะให้ค้นอะไรอีกเนี่ย
นี่เธอมาทำ obby ตรงนี้เนี่ย
I did a really good obby.
ออบบี้ดึงตึง
Escape the toy obby.
โดนขาแทบหัก
I found
ระวังระวัง
Now I need
เจอ Overwatch แล้ว
วูดดี้ด้วย เจสซี่เธอทิ้งไป
วูดดี้ด้วย แต่เจสซี่
อีว่านาโน
รู้เหตุผลที่น้องกรี๊ดเมื่อกี้ไหมครับคอมเมนต์มาบอกหน่อย